สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ Krufah ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ บทที่ เก้า รูปทรงเรขาคณิตนะคะ ในเรื่องการนำไปใช้ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถสร้างแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆตามตัวอย่าง และตามจินตนาการได้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ นักเรียนตั้งแต่เราเรียนกันมาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของแบบรูปซ้ำใช่ไหมคะ ซึ่งแบบรูปซ้ำเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับรูปร่างนะคะ ซึ่งบนหน้าจอที่นักเรียนเห็นตอนนี้นะคะ เป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างนะคะ โดยแบบรูปที่หนึ่งนะคะ มีชุดที่ซ้ำเป็นทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ทรงกระบอกนะคะ แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยม ทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยม ทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยม ทรงกระบอกไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนแบบรูปซ้ำที่สองนะคะ มีชุดที่ซ้ำก็คือรูปหัวใจแล้วก็ดาวนะคะ แบบรูปซ้ำรูปที่สามนะคะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมนะคะ เป็นชุดที่ซ้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ แบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดนะคะ แบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดเนี่ยก็จะมีขนาดที่เกี่ยวกับขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าสั้นยาวนะคะ หรือว่า สูงเตี้ยนะคะ ซึ่งแบบรูปซ้ำแบบรูปแรกนะคะ ก็จะ มีชุดที่ซ้ำก็คือลูกอมเม็ดเล็ก ลูกอมเม็ดใหญ่นะคะ ส่วนแบบรูปซ้ำรูปที่สองนะคะ ก็จะเป็นคัพเค้กถ้วยใหญ่ คัพเค้กถ้วยเล็กเป็นชุดที่ซ้ำนะคะ แบบรูปที่สามนะคะ ก็จะมีแครอท อันใหญ่ แครอทอันใหญ่ แครอทอันเล็ก เป็นชุดที่ซ้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ แบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีนะคะ อ่า ก็จะเป็นเรื่องของสีนะคะ มีการสลับสีนะคะ โดยธงสามสีตรงนี้ อ่า ธงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ มีชุดที่ซ้ำเป็น สีแดงสีเขียวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีแดงสีเขียวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ แบบรูปแบบที่สองนะคะ มีชุดที่ซ้ำก็คือ กระถางสีน้ำตาล กระถางสีเหลืองนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ แบบรูปที่สาม ชุดที่ซ้ำก็คือหัวใจสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองนะคะ เป็นชุดที่ซ้ำนะคะ ซ้ำไปเรื่อยๆแบบนี้นั่นเองค่ะนักเรียน เอาละค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ นักเรียนทุกคนก็น่าจะเข้าใจเกี่ยวกับแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างนะคะ เรื่องขนาดและเรื่องสีกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Krufah จะพานักเรียนมา นำแบบรูปที่เราได้เรียนกันนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ โดยให้นักเรียนทำการบ้านนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลวันปีใหม่นะคะ เราก็จะมีการทำการ์ดอวยพรวันปีใหม่นะคะ หรือว่าการ์ดสวัสดีปีใหม่ให้กับคนที่เรารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะ หรือว่าพี่ป้าน้าอาต่างๆนะคะ รวมถึงเพื่อนของเรานะคะ เราก็จะทำการ์ดสวัสดีปีใหม่กันนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะออกแบบการ์ดสวัสดีปีใหม่ โดยใช้แบบรูปนะคะ โดยใช้เรื่องแบบรูปซ้ำเนี่ยมาตกแต่งขอบการ์ดนะคะอ่าเดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวครูฟ้าจะลองทำให้ดูนะคะอ่ะเราใช้เรื่องแบบรูปนะคะ มาตกแต่งขอบการ์ดนักเรียนใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ หรือว่ากระดาษเหลือใช้นะคะ มาทำการ์ดได้เลยนะคะวาดรูปหัวใจนะคะครูฟ้าจะใช้รูปหัวใจ แล้วก็วงกลมนะคะ มาทำขอบการ์ดนะคะอ่าตอนนี้ขอบด้านข้างซ้ายและข้างขวาของครูฟ้านะคะ ก็มีอ่าขอบการ์ดแล้วนะคะ โดยใช้แบบรูปซ้ำนะคะ โดยข้างนี้นะคะ มีชุดที่ซ้ำก็คือวงกลมและก็หัวใจนะคะ ส่วนข้างนี้นะคะ มีชุดที่ซ้ำคือหัวใจแล้วก็วงกลมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูฟ้าก็จะตกแต่งขอบด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งขอบด้านบนกันนักเรียนใช้ดินสอร่างก่อนได้นะคะ แล้วก็ค่อยเอ่อระบายสีนะคะอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูฟ้าก็จะเขียนข้อความลงไปนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ อ่า แล้วเราก็เขียนอวยพรได้เลยนะคะ เราสามารถเขียนอวยพร เขียนข้อความอวยพรนะคะ อ่า ตอนนี้ Krufah ก็ทำการ์ดปีใหม่ของ Krufah เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำของเด็กๆให้สวยงาม แล้วถ่ายรูปส่งให้ Krufah นะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ